คุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ชอบเผาขยะ คุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ถึงผู้หญิงคนนี้ท้อง8เดือนระหว่างที่เขากำลังเผาหญ้าเขาเอากระป๋องเนี่ยนะเป็นกระป๋องสเปรย์เหมือนกับผลักเข้าไปในกองไฟเธอท้อง8เดือนผมย้ำนี้ญาติบอกอยู่ในบ้านได้ยินเสียงร้องโอ๊ย แล้ววิ่งออกมาดูสาวท้องโดนเศษกระป๋องสเปรย์แทงคอน้องตายนะฮะ เรื่องที่แบบมันไม่ควรจะเกิดเลยคุณผู้ชมครับนี่คือจุดที่เกิดเหตุนะครับอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีน้องคนนี้คือน้องสุธิสาขอแสดงความเสียใจกับญาติด้วยคุณผู้ชมฮะเพราะใครจะนึกว่าเผาขยะกระป๋องสเปรย์เกิดระเบิดแทงคอสาวท้อง8เดือน อีกเดือนเดียวอ่ะคุณผู้ชมฮะน้องจะคลอดลูกแล้ว
ใช่ฮะ
แล้วดูฮะใครจะนึกว่าระเบิดปักคอ ล่าสุดตอนที่เราเดินทางไปถึงเห็นบอกว่าจะมีภาพของคุณแม่ด้วยตอนที่รู้เรื่องคุณแม่นี่ร้องไห้โฮเลยนะฮะแล้วโทรศัพท์เนี่ยไปบอกกับญาติๆว่าเนี่ยน้องเสียชีวิตแล้วตอนแรกเนี่ยที่วิ่งออกมาดูเนี่ยฮะ เห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เองเนี่ยยังไม่นึกด้วยนะฮะว่ากระป๋องสเปรย์จะแทงคอน้องจนกระทั่งเห็นเลือดไหลนี่คือตอนแม่โทรศัพท์ไปไหนไอ้
คือเขาบอกมีการโทรศัพท์คุยกับครอบครัวแหละฮะว่าเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วคุณแม่ก็ร้องไห้ไปด้วยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมีญาติๆคอยอยู่ข้างๆเนี่ยฮะ
นี่ นี่ครับคุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปในที่เกิดเหตุนะฮะรอยเลือดเนี่ยกับกระป๋องสเปรย์เนี่ยยังตกอยู่ในกองไฟเลยโดยวันนี้ทางคุณแม่บอกกับเราแม่วิภาดานะฮะบอกว่าเมื่อ2วันก่อนลูกมาหาแม่ที่ห้องพักแล้วลูกบอกว่าเอาจริงเนี่ยเดี๋ยวหนูกำลังจะเตรียมลาคลอดแล้วนะแม่เพราะว่าวันที่8เดือนหน้าคือน่าจะเป็นกำหนดคลอด
ครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วน้องเผาขยะอะสเปรย์ฉีดผมเขาเรียกอะไรสเปรย์อะไรนะไอ้ ระงับกลิ่นปาก
อืมเป็นขวดใช่ไหม
นี่ฮะ เป็นขวดสเปรย์คุณผู้ชมขวดนิดเดียวนะฮะแต่เศษไฟมันระเบิดแล้วเศษเหล็กแทงคอน้องเข้าใจว่าเสียเลือดเยอะน้องบอกกับแม่ว่าไงไหมเมื่อ2วันก่อนมาหาบอกแม่แม่หนูจะคลอดแล้วนะเดือนหน้าวันที่8เพราะหนูท้อง8เดือนสุดท้ายมารู้อีกทีคือลูกถูกกระป๋องสเปรย์แทงคอตายจริงๆคุณแม่บอกว่า วันที่ลูกมาบอกตัวเองก็อยากเห็นหน้าหลานนะฮะแต่สุดท้ายไม่ทันได้เห็นอ๋อมันจะมีภาพอีกภาพหนึ่งตอนที่คุณแม่ไปที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาด้วยความเคารพเขาทำยังไงรู้ไหมฮะเขารีบผ่าท้องน้องนะฮะ เพื่อที่จะดูว่าเด็กเนี่ยรอดตายหรือเปล่า นี่ฮะปรากฏว่าเด็กก็ตายใช่ไหมไอ้
ใช่ฮะ
เด็กก็ไม่รอดนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยผ่าศพเด็กออกจากท้องฮะนี่คือนาทีตอนผ่าท้องน้องผู้หญิงเพื่อจะเอาศพเด็กออกมา ขอฟังเสียงคุณแม่ตอนที่นักข่าวเราไปพูดคุยก่อนนะฮะลองฟังเสียงคุณแม่ดูหน่อยฮะ
อันนี้น้อง
แม่ค่ะ
เป็นแม่ของน้องที่เสียเนี่ยใช่ไหมครับเขาไปทำอะไรอะครับ
ค่ะ เขาไปเผาขยะค่ะ
เผาขยะ
จะลูกไม่ได้อยู่กับเขาเขาอยู่กับแฟนเขา
อืม
หมอก็โทรมาลูกก็รีบไปว่าเลือดออกเยอะ
อันนี้ท้องกี่เดือนนะครับ
คลอดวันที่24เดือนหน้าค่ะ
อืมท้องแรกหรือท้องแรกด้วย
ใช่ค่ะ
น้องมาทำงานอะไรอยู่อะครับ
น้องเขาเมื่อก่อนทำเซเว่นพอท้องก็ออกจะ
อ๋อคือตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำอะไร
อยู่บ้าน
จะอยู่บ้าน
เหตุมันเกิดที่ไหนครับเนี่ย
ที่บ้านแฟนเขาค่ะ
อยู่ตรงไหน
ละห้าน
ละหาน
กลางบึงกลางค่ะกลางแม่น้ำติดวัดละห้าน
อืม
คุณผู้ชมครับแล้วเข้าใจว่าคือส่วนหนึ่งเด็กยังไงก็เสียชีวิตแล้วก็ต้องแยกศพเด็กใช่ไหมออกจากท้องแม่
ใช่ฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่เขาเลยต้องผ่าเอาร่างเด็กออกมาเนี่ยนะฮะ ล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ยังไงต้องขอแสดงความเสียใจด้วยคุณผู้ชมครับคือผมให้ดูภาพเอาภาพที่น้องมีชีวิตอยู่ขึ้นมาให้ดูหน่อยก็ได้น้องเองเนี่ยยังอยู่ในวัยสดใสน่ารักเลยเนี่ยฮะกับภาพในที่เกิดเหตุ ประเด็นก็คือว่าคุณผู้ชมครับ มันเหลือเชื่อมากเลยว่ากระป๋องสเปรย์ฉีดปากใช่ไหม มันจะระเบิดใส่คอน้อง คือตอนที่เราไปเจอร่างน้องเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวแจ้งเข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วเดินเข้าไปเห็นหลักฐานเนี่ยคือคอน้องเนี่ยเสียเลือดเยอะจริงเพราะเลือดทะลักออกจากคอจุดเดียวเลยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าวันนี้สามีของน้องว่ายังไงบ้างไอซ์
วันนี้ทางสามีเองคุณเมทินนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้ตัวเองคบกับภรรยามาประมาณสักปีกว่าๆตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือภรรยาก็ปลุกให้ตื่นอาบน้ำอะไรปกติเลยแต่ว่ามันมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งปกติภรรยาจะเป็นคนที่เสียงดังจะโวยวายแต่วันนี้ภรรยามาเรียกตัวเองด้วยเสียงนุ่มๆแล้วก็ดูเหนื่อยๆแปลกๆหลังจากนั้นตัวเองก็ไปทำภารกิจส่วนตัวจนกระทั่งภรรยาเขาออกไปข้างนอกแล้วก็อย่างที่บอกฮะเสียงภรรยาร้องโอยขึ้นมาแล้วคนในบ้านก็วิ่งไปดูตามเสียงปรากฏไปเจอภรรยาไอ้ตัวเหล็กเนี่ยมันทิ่มเข้าไปที่คอแล้วเลือดไหลเยอะพยายามจะช่วยแล้วแต่สุดท้ายเลือดมันออกเยอะแล้วก็ขาดใจเสียชีวิตฮะ
ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อข้าวแป๊บหนึ่ง
นั้นเล่าเหตุการณ์ให้พี่
เขาบอกว่าตอนแรกผมก็หลับๆตื่นๆนะครับเข้า
ประมาณกี่โมงครับ
6 โมงครับ พอเขาบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวมาให้เดี๋ยวเตรียมตัวอาบน้ำไปกินข้าว นี่เขากลับมาก็มาปลุกผมครับบอกว่าตื่นมากินข้าวได้แล้วเดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวรถมารับ ทีนี้ผมก็ บอกว่าโอเคโอเคแล้วผมก็เพิ่หลับไปต่อครับ นี่พ่อก็ปู้ครับปู้เขาก็ตะโกนเสียงดังมาเลยผมก็ ดุ้งตื่น นี่พ่อก็ตกใจพ่อก็รีบวิ่งไปดู วิ่งเข้าไปก็ดูบอกว่า รอแป๊บนึงเดี๋ยวรถมารับเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันเขาไม่พูดเขาแค่ว่าเจ็บเขาแค่ แบบว่า จุกแบบยังแบบเลือดออกมันเยอะครับ นั่นแหละครับ นี่เขาก็ตาเลือกตาลอยนี่พอจะพาเขาก็เริ่มนิ่งนิ่งไป ตอนแรกเขาก็ยังนั่นอยู่ครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเรื่องที่มันนึกไม่ถึงกระป๋องเล็กๆฮะสเปรย์ดับกลิ่นปากตามที่ญาติบอกใช่ไหมระเบิดฮะ